สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกแล้ว โอเคมา มาเล่นกันต่อเลยนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ก็พอมา stream ได้อยู่ โอเค ก็เล่นต่อจากเดิมเลยเนาะ ต่อจากเดิม ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว แต่เป็น chapter ที่หกแล้วนะครับ โอเค นี่ แอชลีย์ถูกช่วยเอาไว้ แต่เธอก็ยังติดเชื้อพา พาราสิต ที่รู้กันในชื่อว่าพาราก้า แต่ว่ามันยังไม่สายไปเพราะว่าลูอิสเสนอตัวที่จะมาช่วยพวกเขา นี่เป็นไง chapter หกประมาณนี้ ซึ่งไม่มีทางเลือกลีออนก็ต้องตอบรับเพื่อช่วยไป ผมก็แปลได้เท่าที่ผมแปลนะ <laughs> โอเคป่ะ มาเริ่มกันเลย อ่า cutscene
Hey,
เฮ้ย
got a smoke?
มีบุหรี่เปล่า
I do. The kind you like.
มี
Now where's the amber?
คิดว่าคุณ น่าชอบ ไหนละแอมเบอร์ เอ่อ ไอแอม เบอร์คืออะไรปะ
Fortunately, it's not on me at the moment.
ไอ แอมเบอร์ภาษา ไทยมันคืออะไรวะเออนั่นแหละ
And really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide right before I got caught.
ผมทำงานเท่า ที่ผมทำได้
Which
ซึ่ง
is why I'm still alive.
ทำซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมยังอยู่ที่ นี่
The deal was, we get you out of here when you deliver the amber.
ข้อตกลงเรา คือคุณเอาแอมเบอร์มาให้ฉัน
No amber,
แล้วเราก็จะออกไปจากที่นี่
Such a stickler for details, huh, Ada?
detail เยอะ เออประมาณนั้นแหละ
Okay, then.
โอเค งั้น
I'll go get it now, how about that?
ต้องช่วยผมแล้ว อืม ประมาณนั้น นี่คือเอดานะครับ จาก
And I do have something else I need to get, too.
แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมต้อง ที่ผมจำเป็นต้องทำก่อน
This is Roost. I've got some bad news, Condor One. With the weather like this, the chopper can't make its approach.
ได้รับข่าวแย่ เอ่อข่าวร้าย ตอนนี้อากาศไม่ค่อยจะ ดี
Can you stand by until it clears?
คอปเตอร์ไม่สามารถลงจอดได้
Negative. Too dangerous. We're gonna get out of here and find someplace safe.
เอ้ย เออ หยุดรออยู่ตรงนั้นได้ไหม
I'm sorry.
ไม่ได้ ไม่ ได้
I wish I could do more to help.
ตอนนี้แบบที่นี่อันตรายเกิน
Don't worry about it. We'll swim home if we have to.
อ่า
Condor one, out.
ก็คือแบบสภาพอากาศแย่นะครับ
Let's go.
แล้วก็ลีออนไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ด้วย เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ศัตรูเยอะ
Right now, let's just focus on getting out of here.
โอเค
Yeah. Right.
คราฟอะไรดีอะระเบิดแฟลชแล้วกัน เอ่อ ระเบิดแฟลชสัก เอานี้ด้วย เอาระเบิดแฟลชดีกว่า โอเค ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับในเกม อืม เปิดกล้อง ใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็ไปดูใน YouTube ของผมได้นะครับ ในไลฟ์สด ไม่ก็ไปดูของช่องอื่นก็ได้ <laughs> ถ้าช่องผมมันแบบกระตุกก็ไปดูช่องอื่นได้นะครับ โอเค
I've got some new items in stock.
มีของมาใหม่มาให้
<laughs> Welcome. I got something new for you.
ไหนดูซิ เรามีอะไรขายไหมโอ้ เราต้องซ่อมมีดนะ มีดเราจะพังแล้ว
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
โอเค ไม่มีอะไรจะขาย
Price, well, that's our choice to make.
เฮ้ย เนี่ยมี ปืนใหม่มาเนี่ยครับ ช็อตกันที่ไม่ต้องแบบชัก
You'll get some bang for your buck, I guarantee.
งั้นผมขายลูกซองเก่าไปดีกว่า แล้วก็มาซื้อลูกซองใหม่ดีกว่าผมอยากได้ลูกซองใหม่มากกว่า
<laughs> Thank you. Ah, that there's a real boomstick, mate.
มันยิงระยะไกลได้ดีนะครับปืนนี้
It will reduce your target to a bloody pulp.
เราจะเอาเรื่องความแรงก่อนอันดับแรก แล้วก็เรื่องของ เอ่อ รีโหลดเร็ว
There you are.
ประมาณ นี้
Has got to succumb.
โอเค
Back any time.
เจอใหม่ เออ นี่ครับปืนใหม่เราลูกซอง โอเค มีอะไรเนี่ย จดหมาย ตั้งรับไว้ จะมีคนบุกเข้ามา ไป ไปกันเลย ไปลุยต่อครับ
We've got company. Keep moving,
ตอนนี้เราอยู่
but quietly.
ตอนนี้แถวนี้มีคนเป็นฝูงเลย
Okay. Oh, I'll try.
ซึ่ง ก็จริงๆเราสเตย์ก็ได้นะ แต่ว่ามีดผมน้อย เรา เรายิงเลยก็ได้นะ ยิงเลยก็ได้ครับผม
We're doing this.
สู้ไม่ไหวแล้วก็แค่ถอยมานะครับ เอาระเบิดไปกิน
Sorry.
ถอยถอยถอย ถ้าเราสู้ไม่ไหวแล้วก็แค่ถอยนะครับ ถอยมาตั้งหลักนี้ ถอย
Back up!
Okay.
รอนะครับ เราอยู่แค่นี้แหละ ขวาไม่มาใช่ไหม โอเค ล้ม เราให้แอชลีย์ตามอยู่ห่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปเตะ อืม
They keep coming.
โอเค ตอนนี้ไอตัวนี้ตายแล้ว อุ้ย นี่ อืม ป้องกันทันดีนะครับ ผมกดทัน ล้ม เตะ โอเค ตาย เดี๋ยวไอตัวข้างบนนะครับ ดูมันปาระเบิดมา เอ้ย มันปาระเบิดไอ้มอลโทฟมา คุณจิ้งจก สวัสดีครับ <laughs>
Come on.
โอเค ตอนนี้เราก็เคลียร์ศัตรูได้แล้วนะครับ เหลือแต่ไอตัวข้างบน ไม่เป็นไร มันทำอะไรเราไม่ได้ครับ ถ้าเราแบบไม่อยู่เฉยนะ โอเค ตัวข้างบนไม่ต้องไปยิงก็ได้ครับ เพราะว่ามันเปลืองกระสุนนะครับ อุ๊ย ลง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  เอาไม่กดลงล่ะ โถ ผมก็เพิ่งบอกอยู่ว่าอย่า อย่าอยู่เฉย
You all right?
Yeah, I'm fine.
โอ้ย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  เอาใหม่ดีกว่า ขออนุญาต เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง อันนี้มันผิดแผน เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขออีกรอบหนึ่ง ปกติมันไม่ต้องอย่างนี้ดิ
We've got company.
เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้คิด เมื่อกี้แค่ทดสอบเฉย
Quiet.
อืม
Doing this.
อืม มา
Sorry, must have slipped. They keep coming.
อืม ระเบิดแฟ ต
Look away!
เข้าไปแทง แล้วก็เข้าไปเตะอีกตัวนึง แล้วก็ถอย ทางนี้ แล้วก็โดดลง แล้วก็ทางนี้ เอาใหม่ใหม่ เมื่อกี้แค่ฝึกซ้อมเฉย
Not bad, right?
เข้าไปเตะ อืม โอเค ตาย เมื่อกี้ผมคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย <laughs> อันนี้ อันนี้ขอแก้ตัว แก้ตัว อืม แก้ตัวหน่อยแล้วกัน อืม
Give me a break already.
งอกไหมเนี่ย ไม่งอก ระวังกับดักนะครับ กับดักเยอะกับดักเยอะ อย่าอยู่เฉยๆนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่เฉย เมื่อกี้ผมแค่แสดงให้ดูนะครับ ว่าถ้าอยู่เฉยจะเป็นไง คราวนี้ผมเล่นแบบดีๆแล้ว ฮึบ โอเค เปิดกล่องรอเลยเดี๋ยวมันปาระเบิดมาโดนอีก ฮึบ โอเค คราวนี้ไม่โดนละ เรากดย่อแล้วก็วิ่ง กดย่อแล้วก็วิ่งนะครับ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เอาแอชลี่ ล้ม ล้มได้ไงวะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Uh, no,
เจ็บไหม เจ็บไหมไม่
I'm okay.
โอเค งั้นก็ไปต่อ ฮึบ ผมไม่อยากปืนกระสุนยิงมันอะ อืม เอ้ยเนี่ย ยิงตัวนี้ด้วย ตุ๊กตา มีตัวแอบอยู่ข้างในนะครับ อืม วิอย่าขวางทางดิแอชลี่ อืม แทงอะไรก็ได้อะ โอเค ได้ของมานะครับ อืม เอามาใส่พวกนี้ได้ แล้วก็เอาไปขายกับพ่อค้าได้นะครับ โอเค ไปต่อ ตอนนี้คือภารกิจเราคือแบบไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่เฉยๆไม่ได้
Sure is quiet.
เพราะว่าตอนนี้มันอันตรายนะครับ ลีออนต้องแบบเดินทางกันต่อ เป็นการตัดสินใจที่ลีออนคิดมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองตัว เข้าไปเตะ อืม ถ้ามันตกมาแล้วก็ปัดทิ้งนะครับ อย่างเมื่อกี้ เกมนี้ข้อดีคือมันแพรี่ได้นะครับ มันแบบป้องกันได้ เราก็เลยมีโอกาสที่จะแบบสู้ ตอนนี้ก็เก็บของเนาะ อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบป้อมปราการนะครับ ป้อมปราการไม้ โอเค เราก็จะขึ้นมาทางนี้ แล้วก็เก็บสมุนไพรนะครับ โอเค แล้วก็เตะ อืม มีกระสุน sniper แต่ผมไม่มี sniper นะ เราจะให้แอชลีย์แอบนี้นะครับ
Wait here.
What?
อยู่นี้
Uh, okay.
โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปลุยต่อนะครับ เพราะว่าต่อไปเราจะได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัว โอเค ปลดล็อกนะครับ เพราะว่าเราจะได้หนีออกได้ ฮึบ เก็บไอ้นี่ไปก่อน โอเค มา คราฟอะไรดี ระเบิดแฟลชแล้วกัน แล้วก็กระสุน ปืนกล โหลดให้พร้อม โอเค เฮ้ย มีเลื่อยมาทำไง โดดตีนกาหลัง
Great.
นี่ครับตัวนี้น่ากลัวมาก โดนทีเดียวตายเลยนะครับ น่ากลัวว่ะ
Sorry, didn't realize that was yours. I am flattered.
ปาระเบิด
But I'm a one lady.
แล้วก็เพ่นครับ เพ่นหนี เราจะวิ่งออกนะครับทางนี้ วิ่งออกไปเลย วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง เราจะตั้งหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปเตะ อืม ถ้าสู้ไม่ไหวก็ค่อยโดดลงนะครับ วิ่งงอกอีก อืม
Twisty son of a bitch.
โดดลงเลยก็ได้อะฮึบ เราจะตั้งหลักสู้ตรงนี้แหละ เพราะว่ายังไงมันมันก็จะศัตรูมันก็จะไม่มานะครับ ถ้าเราถ้าเราออกจากเขตตรงนี้ ยิงให้มันเกิดไฟ
Keep coming.
มีเลื่อยสองตัวเราต้องบริหารดีๆนะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปเตะอะเออมันอยู่เยอะ ระเบิดเอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า เรายังพอมีโอกาสสู้ครับ เนี่ยพอมันถึงตรงนี้ใช่ป่ะมันก็จะไม่มาแล้ว ไอ้นี่ตายแล้วคนหนึ่งโอเค เหลือตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดโอเค อุ้ยระวังนะครับถ้ามันพุ่งมาอย่างนี้ต้องต้องหลบนะครับ หนึ่ง เอาปืนกลกราดแล้วก็เข้าไปจระเข้ฟาดหางใส่มัน แล้ว ก็ยิงซ้ำ
Out of the way. Are you feeling this?
อืม ลูกซอง เตะ อีกสักหนึ่งนัด โอเคตอนนี้ก็ตายแล้วนะครับ
That's
ประมาณนี้
damn. Right here.
กระสุนหมดเกลี้ยง โอเค ตอนนี้เลือดก็ตายหมดแล้วนะครับทั้งสองตัว เป็นวิธีที่ผมก็ฝึกมาอยู่ <laughs> กว่าจะได้ นี่ ผมเห็นเขาเล่นนี่แหละ เออ ว่าเขาเล่นกันยังไง เตะ โอเค เขาไปเตะ อืม กระสุนตอนนี้ผมเหลือน้อยมาก เขาไปเตะ อืม โอเค น่าจะเคลียร์แล้ว นี่แล้วก็มาไขนะครับ ผมลืมกดดูนะว่า มันแบบ
Are you hurt?
ไขไม่ได้
No, I'm I'm okay.
เจ็บเปล่า
Yes.
ไม่
You did well back there.
ที่ผ่านมาทำดีมาก
Seems this isn't your first time running
เหมือนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะวิ่งหนีคน
I can't tell if that's meant to be a compliment.
คนบ้า เลียนก็ชมนะครับ <laughs> ชมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ประมาณนี้นะ โอเค ก็กระสุนก็มีเท่าเท่าที่มีตอนนี้ก็มีน้อยอยู่นะ โอเค ซึ่งเราก็จะมาใช้กุญแจนะครับ ไขเอาของนี้นะครับ มันมีของอยู่ อ่า เอาไปขายได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็โดดลงไปดูต่อ ตอนนี้เรามีระเบิดแฟลชสองลูก มีระเบิด เอ่อสามลูก แล้วก็มีกระสุนอีกนิดนึง อุ๊ย ตรงนี้มีของ โอเค เปิดกล้อง เก็บบนแฟต นี่มีของให้เก็บเพียบแล้วกระสุนช็อตกัน เก็บดินปืนมา โอเค ไปลุยต่อ
All right. Come on.
โอเค ไปกันต่อ มาเถอะ เฮ้ย
Ashley.
แอชลีย์ ดูเหมือนไม่เป็นไรเลยนะ พ่อใหญ่บ้านมาแล้วครับ ลีออน
Your soul requires
จิตใจของเจ้าถูกชำระล้างเหรอ
cleansing.
ประมาณนั้นแหละ
Come, child.
มาเถิดลูก
Ashley,
<laughs> แอชลีย์
run!
วิ่ง จังหวะนี้นะครับ เราก็ต้องวิ่ง ทางนี้ เร็ว
There is no
วิ่ง ไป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 
Don't worry about them.
วิ่งต่อครับ วิ่งต่อ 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 ทางนี้ ทางนี้ เกือบไปแล้วเมื่อกี้
You okay?
โอเคไหมเนี่ย ฉันติด
We need to go.
พวกเราจำเป็นต้องไปแล้ว
You're kidding.
อย่ารอฉันเล่นแน่ โอเค ฉันออก ฉันโอเคแล้ว งั้น งั้นวิ่ง อื้อหือ เกือบล่วงนะครับ
Close one.
โอ้ย เกือบไปแล้ว ไปต่อ
Listen,
ฟัง นะ
you're the one he wants. If we see him again,
คุณคือคน คุณคือคนที่เขาต้องการ
you run.
ถ้าเจอเขาอีกครั้งหนึ่งก็ให้วิ่งเลย
I'll do my job.
แล้วลีออนล่ะ ผมทำงานของผม นี่ ลีออนก็บอกว่าเออให้หนีไปได้นะครับ ถ้าเจอ
Hello, stranger.
เดี๋ยวลีออนจะจัดการมันเอง ผมครับ อืม กระสุนไม่มี ว้ายกดโดนอีกแล้ว ไม่มีอันนี้เลยอะ เอาลูกซองมาก็ได้มา ลูกซองก็โอเค
Welcome. Ooh, what you buying?
เราขายนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ
Your valuables won't do you much good in the grave.
ขายถ้าได้ขายได้ ขายสเปรย์ได้อะ
Stranger!
ได้มาห้าหมื่นห้า
Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
sniper ผมยังไม่ซื้อแล้วกัน ผมจะใช้แค่นี้แหละ เราจะอัปเดตอะไรมั่ง เอ่อเรื่อง
A well-tuned weapon can make up for a
เรื่องของความ แข็งแรง
lack of skill, friend. Try that on for size.
เรื่องของ เอ่อ เรทการยิงไหม
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
แล้วก็อากระสุน อ่ะ
This kind of work. Don't
อัพให้เต็มเลย
get yourself killed. Welcome. What can I
ซื้ออะไรไม่ได้แล้วเงินเหลือแปดร้อยกว่า
Hard.
เอ่อตอนนี้ผมเหลือมีดแค่อันเดียวแล้วด้วย
Timeless mate.
โอเคลุยต่อ ตอนนี้อัปเกรดตอนนี้ผมอัปเกรดปืนทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะครับเต็มเท่าที่มันเต็มได้นะตอนนี้นะ โอเค เฮ้ย อือหือ มันยังตามมาอีก ลีออน อืมโดนผลักชีวิตจริงน่าจะกระดูกหักแล้วนะ นี่ยิงยิง เรียกร้องความสนใจ อือหือ
Cease your pointless struggling. Abandon your body
ถูกชำระ ล้างตัว
to the will of our God.
มันก็พูดอะไรไม่รู้นะผม ก็แปล
You're a shitty missionary. You know that.
ดูดิกระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลย
Oh, Almighty, grant me the strength
ช่วยทำให้ข้าแข็งแกร่ง
to crush your enemies.
เพื่อจัดการอำศัตรู
Son of a bitch!
โอ้ยเวนเอ้ย
Ashley, run!
แอชลีย์วิ่งหนีไปโอเค อืม
Hasta luego.
ลาก่อน นี่เป็นไง โดนขนาดนี้ พระเจ้าขอบคุณที่ให้ของขวัญ อือหือ
You want to get ugly? Let's get ugly.
เดี๋ยวก็ท้าทายหลังอันดับแรกเราก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ
I should have known you were one of the bugs.
กดมีดรับไว้ ยิงให้มันล้มนะครับ ซ้ำโอเค ประมาณนี้นะเรายิงลูกซองไปให้ได้แบบสองสัก สี่ห้านัดให้มันล้มนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบโหมด hardcore หรือโหมด professional ก็จะยากกว่านี้นะ อันนี้มันก็จะเป็นร่างสองมันแล้วนะครับซึ่งร่างสองก็ค่อนข้างน่ากลัวกว่าเดิม เราก็จะวิ่งขึ้นไปวันนี้อันดับแรก
Guess your tap dancing days are over.
เอาไปกิน มันจะปาไฟมานะครับเราก็ต้อง วิ่งหลบนี้นะ ซึ่งผมก็ดูใน YouTube มานะครับ อ่ะวิ่งหลบอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกเล่นมาด้วยแหละ จากที่ผมเคยเล่นอันก่อนนะที่แบบมันไม่ที่มันไม่ถูก ยิงโดนถังนะครับ
Back at ya.
ยิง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  แล้วก็วิ่งหลบ หลบแค่ซ้ายขวานะครับวิ่งสลับไปมา ยิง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  ถ้ามันปามาสองอันเราก็ไม่ต้องหลบนะครับอืม หนึ่งสองยิงไปเรื่อยๆ หลบนะครับระวังนะครับ
Running out of options, huh?
โดดลง โอเค ยิงระเบิด ระวังนะครับ เฮ้ย หลบก่อน มันบอก take this เราก็ต้องหลบนะครับ ยิง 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 โดดลง โหกระสุนเหลือน้อยมาก ยิงระเบิด โดด อุ้ย เกือบไปแล้ว ยังไง ยังไง อุ้ย โดดหลบอีก <laughs> อันนี้ผมก็เล่นแบบเดาเดาแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค achievement ด้วย defense ป้องกัน Big Cheese นะครับ รอซาเลอร์ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้มันก็เริ่มไหม้หมดแล้วนะ อืม บ้านก็เริ่มไหม้หมดแล้ว แอชลีย์ก็มาช่วย เลออนมาเร็ว ที่นี่มันจะถล่มมาแล้ว โอเค ได้ลูกตามาครับ เอาไป ขาย
Give my regards to your god.
เอาไปขายได้นะ อืม ก็เวลาผมเล่น เวลามันแบบพุ่งมาหาเรา ผมก็จะแบบโดดลงตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้โดน damage นะ อืม แต่ผมก็เล่นไม่ค่อยได้หรอก ไม่ค่อยเก่งหรอกจริงๆ ดูตอนนี้มันก็เผาไหม้หมดแล้ว โอเค ไป ไปแล้ว ไปแล้ว เรือมาแล้ว ฮึบ อืม โอเค ให้ช่วยไหม ประมาณนั้น
Thanks.
ขอบคุณ ไปต่อ
This fire's bound to catch their attention. Let's keep moving.
Uh, Leon? I'm not gonna join in all that.
ไฟมันเผา ไหม้มันจะเป็นตัว เป็นแบบตัวล่อ ให้กับชาวบ้านได้
I won't let that happen.
เรารีบไปดีกว่า
I promise.
แอชลีย์ก็ถามว่า เอ่อ แล้วฉันจะเป็นเหมือนกับพวกเขาไหม แบบติดเชื้อเหมือนพวกเขาไหม เดี๋ยวก็บอกว่า ไม่ ไม่ ไม่หรอก ผมไม่ยอมให้มันปล่อยเป็นอย่างนั้นหรอก อืม ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้ นี่ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิป reload กระสุนเลยเนาะ <laughs> โอเค เราก็มาต่อครับ ที่ปราสาทนะ ตอนนี้ ประตูก็ได้เริ่มปิดแล้ว เกิดอะไรขึ้น
Well,
อืม อย่างน้อย
at least you don't have to worry about being followed.
ก็ไม่มีใครตามเรามาได้ ไปต่อเถอะ โอเค chapter end นะครับ จบแล้ว chapter นี้ก็ โอ้ได้เงินมาด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะ อืม เล่นไปยี่สิบเอ็ดนาที โอเค ก็รอบแรกโดน damage ไปหนึ่งครั้ง แล้วผมก็กดรีรีใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อเล่นอีกรอบหนึ่ง จริงๆ ถ้านับจริงๆ ผมก็โดนไปประมาณสอง damage นะ โอเค แล้วก็ฆ่าศัตรูไปยี่สิบแปดคนนะครับ ยี่สิบแปดตัว ประมาณนี้ ในโหมด standard นะ ถ้าโหมด hardcore อาจจะโดน โดนหลุด เออ โดน โดน damage ได้นะครับ โอเค ก็ save ก่อน อ่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมาต่อกันอีกทีนะครับ อืม ก็คลิปและ chapter แล้วกันเนาะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม